แต่ว่าความอ่อนของจิมมี่คาร์เตอร์เนี่ยมันสะท้อนออกมาอย่างชัดเจนมากในการโต้วาทีกัน กับโรนัลด์เรแกน คาร์เตอร์เนี่ยเป็นประธานาธิบดีตั้งแต่ปี 1977 ถึง 1981 แล้วตั้งตอนปี 80 มีการโต้วาทีกันระหว่างคาร์เตอร์แล้วเรแกน คนก็ไปคิดว่าเรแกนเป็นอดีตนักแสดงชื่อดังนะจะข้างในแบบมันสมองไม่มีเป็นดาราแบบหล่อเก่งแต่ว่าไม่ฉลาดนั่นคือสิ่งที่คนคิด ปรากฏว่าพอโต้วาทีแล้วถ่ายทอดสดโอ้โหเรแกนเนี่ยทั้งพูดได้เก่งกว่ามีเนื้อหามากกว่าคิดได้เร็วกว่ามีความเป็นผู้นำสูงกว่าจิมมี่คาร์เตอร์พอออกทีวีแล้วเนี่ย ไม่ได้พูดถึงหน้าตานะพูดถึงเนื้อหาข้างในมันสมองเนี่ยคาร์เตอร์สู้เรแกนไม่ได้ทั้งที่คาร์เตอร์ก็เป็นคนที่มีการจบการศึกษาสูงเรียนด้านวิทยาศาสตร์มาคาร์เตอร์เป็นคนฉลาดเรแกนตอนที่เรียนที่ยูริกานั้นเกรดเฉลี่ยคือได้ C นะฮะไม่ใช่เป็นเด็กที่เรียนเก่ง แต่ว่าเขามีไหวพริบเขาคิดเป็นเขารู้ประเด็นเขาเคยเป็นผู้ว่าแคลิฟอร์เนียเขาไม่ใช่ว่าเป็นคนที่ไม่มีมันสมองและการโต้วาทีมันดึงตัวตนที่แท้จริง ออกมาของทั้งสองคนซึ่งทำให้ในที่สุดคนอเมริกันชื่นชมและเลือกและจนถึงทุกวันนี้ก็ยังชื่นชอบโรนัลด์เรแกนโต้วาทีดีโชว์ไหวพริบโชว์เนื้อหาที่มีในมันสมองว่าคุณไม่กลวง คุณมีแก่นสาร เคนเนดีเนี่ยดังถึงทุกวันนี้ก็เพราะเวลาเขาออกทีวีโต้วาทีเขาชนะตลอดเรแกนก็เหมือนกัน มันคือเหตุผลที่เราให้ความสำคัญกับการโต้วาทีอย่างมากในยุคนี้ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามคลิปของรายการ The Daily Dose ทาง YouTube Channel ของ Voice TV นะครับติดตามชมกันได้ทุกๆวันจะมีคลิปของรายการ The Daily Dose ในลิงก์ที่ปรากฏอยู่ด้านล่างของจอนะครับซึ่งเป็นลิงก์ของ YouTube Channel ของ Voice TV ติดตามรายการ The Daily Dose กันได้